หนึ่งโรคยอดฮิตที่เป็นปัญหากันมายาวนานและเป็นกันมากเกือบทุกสวนเจอกันเกือบทุกสวนนะครับนั่นก็คือ โรค เปลือกแตกเปลือกแห้งครับ โรคนี้นะครับเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคครับคืออ่าโรคในยางพารานะครับมีอยู่สองกลุ่มนะครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มโรคที่มีเชื้อโรคครับ อันนั้นนะครับเกิดจากพาหะ เชื้อราเป็นเหตุนะครับอันที่สองครับ กลุ่มที่สองนี้นะครับไม่มีเชื้อโรคครับเป็น อาการเปลือกแห้งเปลือกแตกนะครับเกิดจากสาเหตุต้องสารอาหาร สารอาหารนี่นะครับเขาจะนำมาเลี้ยงความเจริญเติบโตหรือว่านำมาแปลงเป็นน้ำยางนะครับ แน่นอนครับถ้าเราปลูกใหม่ๆนะครับมันก็ยังไม่เป็นนะครับมันยังไม่เป็นโรคนี้นะครับแต่พอระยะเวลานานไปนะครับเราไปกรีดแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับน้ำยางที่เรากรีดได้ออกมานะครับมันคือแร่ธาตุทั้งหมดสิบสี่ธาตุนะครับเขานำไปแปลงเป็นน้ำยางนะครับให้กับเรา ส่วนหนึ่งส่งไปเลี้ยงความเจริญเติบโตและอีกส่วนหนึ่งส่งมาแปลงเป็นน้ำยางเพื่อนๆลองคิดดูครับว่าเราไปกรีดเขาสองวันครั้งหรือว่าบางคนก็สามวันครั้งหรือว่าวันเว้นวันนะครับเรากรีดเกือบทุกวันนะครับแล้วเราเอาน้ำยางพอได้น้ำยางปุ๊บนะครับเราเก็บไปขายข้างนอก เก็บไปขายข้างนอกนั่นคือน้ำยางนั้นนะครับคือธาตุอาหารคือแร่ธาตุครับพอเวลาเราเติมพอเวลาเราเติมปุ๋ยทดแทน เติมธาตุอาหารทดแทนครับถ้าเราเติมเฉพาะธาตุหลักสิ่งที่มันขาดก็คือธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและพวกธาตุเสริมนะครับอีกแปดธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอาการโรคที่เป็นโรคเปลือกแตกเปลือกแห้งนี้นะครับหลายคนหลายสวนแก้ได้นะครับหลายคนหลายสวนแก้ไม่ได้นะครับบางคนนะครับก็รู้นะครับสาเหตุว่ามันเกิดจากสิ่งนี้นะครับก็แก้ตรงนี้นะครับแต่ถ้าบางคนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากสิ่งนี้นะครับก็เลยไม่ได้แก้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหานะครับมีทางแก้หมดทุกอย่างนะครับและนี่ก็คือ โรคที่เป็นปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่บางคนแก้ได้และแก้ไม่ได้ครับสำหรับคนที่แก้ไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับ